สิบ-หน่วยบน แอดแสงเดือนมาแล้วครับผม งวดวันที่ 2 มกรา 69 งวดวันที่ 16 ธันวา 68 เข้า 9 ตรงๆ ครับผม นี่แหละครับ แอดแสงเดือนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ครับมาพบกับอู๋นำชัยเด้อครับผม มาตามแนวทางตัวเลขในคลิปแรก 9 โมงเช้าครับผม ให้ FC ทางช่องได้ตามต่อเนื่องยาวๆ ครับผม มื้อวานว่าสิตามแล้วเนาะครับ ขออภัยทุกท่านครับ มื้อนี้กลับมาตามให้แต่เช้าเลยครับ เดี๋ยวคลิป 2 จะเป็นแอดขุนเดชครับผม นี่แหละครับ แอดขุนเดชบนมาแล้วครับผม มีงวดเก่าเทียบให้ FC ทางช่องเบิ่งไปพร้อมๆ กันพร้อม นี่แหละครับ งวดที่แล้วเพิ่นเข้าล่างเนาะครับ สำหรับแอดขุนเดช เอา คลิปนี้แอดแสงเดือนเข้าทั้งบนทั้งล่างแล้วครับ เหมือนกัน ตามแอดแสงเดือนซะก่อนครับผม คลิปนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณแม่ FC ใจดี แล้วก็แอดแสงเดือนครับ ที่นำข้อมูลแนวทางตัวเลขมาแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทางช่องทุกท่านครับ ก็ขอให้สุขๆ มันๆ นำกันเด้อครับผม ในงวดวันที่ 2 มกราคม 2568 นี่ครับผม 69 ครับผม ขออภัยครับ 2569 นี่แหละครับ ลืมครับผม <laughs> มีแต่เว้า 68 หลายเดือนนี่ เอา ผิดพลาดว่ากันไปนะครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์ เข้ามาติชมได้ครับ นำชัยก็สิปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆ ครับ มื้อนี้ก็มีเทิงงวดเก่างวดใหม่ ฉบับจริง ฉบับที่ผมเขียน มีครบสุดเลยครับท่านผู้ชม มื้อนี้ครับ เอา ตามกันต่อเรื่อยๆ ครับ มักกะจัด ขัดกะผ่าน นี่แหละครับ สำหรับแนวทางให้ FC ทางช่องได้นำโชคนำลาภมันๆ นำกันต่อไป เป็นไงแน่นอนครับผม ทางบ้าน FC หนาวกันคักบ่ครับ แต่ว่าอยู่ทางบ้านอู๋นำชัยก็บรรยากาศ อุณหภูมิคงที่พอดีครับ ที่นี่ก็ฮ้อนจักหน่อยแหละครับผม ยามเที่ยงยามบ่ายมา อุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ดูแลสุขภาพกันไปเด้อครับ FC ทางช่องทุกท่านครับ เป็นห่วงเป็นใยทุกท่านครับ ให้อยู่ดีมีแฮงทุกท่านเด้อครับผม นี่แหละครับ ตามกันต่อครับผม แนวทางตัวเลขแอดแสงเดือน มื้อนี้ครับกะวันที่ 25 ธันวาครับ แต่ว่าดับล่างเฉินหลงบ่ทันมาเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรอแม่ FC ใจดีส่งมาให้ครับ นี่แหละครับผม มื้อนี้มีแอดขุนเดช แล้วก็แอดแสงเดือนครับผม แล้วก็เลขวิ่ง เลขวิ่งของแอดแสงเดือน บนล่างครับผม งวดที่ผ่านมาก็คือเข้า 8 ตรงๆ นี่แหละครับ เข้า 8 ตรงๆ เดี๋ยวผมสิตามให้รวดเดียวเลยครับ ทั้ง 3 คลิปนี้ แอดแสงเดือน แล้วก็แอดขุนเดช ครบ 3 คลิปไปเลยครับ แอดแสงเดือนจะมีอยู่ 2 คลิปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะตามให้ บ่คลิป 2 กับคลิป 3 นี่แหละครับ เอา ตามกันต่อครับ แนวทางตัวเลขครับผม มีเข้ามีหลุดแหละครับ อยู่ที่ดวงความชอบของ FC ทางช่อง มักกะจัด ขัดกะผ่าน นี่แหละครับ ถ้ายังบ่มั่นใจกะเซิร์ฟๆ หรือว่าแคปหน้าจอไปเบิ่งก่อนก็ได้ครับ หรือว่ามีเลขมักอยู่ในใจสามารถเอามาจับกับแอดแสงเดือนก็ได้เด้อครับผม นะครับ สำหรับ FC ทางช่องที่เพิ่นอยากคิดวิเคราะห์ตัวเลขยาวๆ จนกว่าฮอดมื้อเลขจะออกประมาณ 2-3 มื้อ เพิ่นจั่งสิจัดชุดลอตเตอรี่ก็ว่าได้ครับ แต่อย่าลืมนะครับผม เลขที่คุ้นๆ หู เลขที่คนบ่สนใจ แต่ว่าลงคลิปบ่แน่ครับ คือยัง 5 เม็ดเดียว แล้วก็ 52 นี่แหละครับ จากพ่อฝันแม่น หรือว่าเซียนต่างๆ ที่เพิ่นจับคู่ให้แม่นสุดยอดเลยครับ เอามาเบิ่งแอดแสงเดือนนำกันครับผม สำหรับงวดเก่ากับงวดใหม่ไปเลย นี่ครับท่านผู้ชม นี่คืองวดเก่าแอดแสงเดือนครับ 10 หน่วยบนครับผม 0249 เข้า 9 ตรงๆ เลขออก 895 ครับผม เข้า 9 หลัก 10 ครับผม งวดต่อมาครับผม 10 หน่วยบนวันที่ 2 มกรา 69 ครับ หรือว่า 2/1/69 งวดนี้ครับ 10 หน่วยบนให้ 1569 ครับผม ลงท้ายด้วย 9 คือเก่าครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ เอาลองพิจารณาเบิ่งนำกัน สำหรับ 10 หน่วยบนของแอดแสงเดือน งวดที่ผ่านมาก็เป็นสถิติอย่างดีให้ FC ทางช่องเราเด้อครับ แคปหน้าจอเอาฉบับจริงก็ได้ครับผม สำหรับ 10 หน่วยบนแอดแสงเดือน นี่แหละครับ มาอย่างรวดเร็วทันใจครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ มาเบิ่งฉบับที่ผมเขียนไว้กันเลยครับ ฉบับจริง นี่ฉบับที่ผมตามให้ FC ทางช่อง งวดที่ผ่านมาครับ เอา แอดแสงเดือนครับผม 10 หน่วยบน เข้า 9 ตรงๆ ที่อู๋นำไชยวงไว้เนาะครับ งวดเก่าไปแล้ว มาเบิ่งงวดใหม่ครับท่านผู้ชม งวดใหม่ครับ สำหรับแอดแสงเดือน 10 หน่วยบน 1569 ครับ นี่แหละครับ งวดใหม่กับงวดเก่าเทียบให้ FC ทางช่องได้เบิ่งไปพร้อมๆ กันเนาะครับ แคปหน้าจอได้เลยครับ ทางซ้ายมือก็สิเป็นสถิติที่เพิ่นเคยเข้ามางวดที่ผ่านมาครับ วันที่ 16 ธันวา 68 ฝั่งขวามือก็สิเป็นงวดใหม่ล่าสุด วันที่ 2 มกรา 69 ที่จะมานี่ ตอนนี้ก็วันที่ 25 ธันวาอยู่ครับผม รออีกนิดเดียวก็สิฮอดมื้อเลขออก สู้ต่อ ตามต่อไปเรื่อยๆครับผม เอา หากชอบคลิปนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อครับผม สำหรับแนวทางตัวเลขในงวดวันที่ 2 มกราคม 69 นี้ครับ มีเข้ามีหลุดแหละครับผม ตัวเลขครับ ไปได้ทุกแบบครับ FC ทางช่องมีแนวทางเด็ดทางดังก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย เพื่อได้แลกเปลี่ยนกับเซียนท่านอื่น หรือว่ากับ FC ในช่อง แลกความคิดเห็นนำกัน เพื่อมันมีแนวทางตัวเลขที่มักตรงใจกันเนาะครับท่านผู้ชม ลมแฮงขนาดเลยครับ ต้องจับกระดาษไว้อย่างเดียวนะครับ ลมแรงมากๆ ทางนี้ก็สิเป็นต้นโพธิ์ใหญ่ ทางพุ้นก็โพธิ์ มีสองโพธิ์ครับท่านผู้ชม อู๋นำไชยก็พยายามลงมาอัดอยู่วัดนี่แหละครับ เพราะว่าบรรยากาศดี แล้วก็เย็นสบายพร้อม มักวิวแบบนี้ครับผม เฮ็ดให้อัดคลิปแบบราบรื่นอย่างสบายใจได้เลย FC มักแบบใดก็คอมเมนต์มาได้ครับ อยากให้อัดคลิปแบบใดครับผม เข้ามาสอนติเตือนได้ครับ ถ้าบ่มักหม่องใดครับ นี่แหละครับ มื้อนี้ผมก็มีทั้งงวดเก่างวดใหม่ เทียบให้ FC ครับผม คือว่าแล้วเนาะครับ คนเป็นร้อยเป็นหมื่นก็ต้องมีคนติคนชมอยู่แล้วครับผม นี่แหละครับ แคปหน้าจอได้เลยครับผม มื้อนี้ให้อย่างละเอียดชัดเจนไปเลย งวดเก่ากับงวดใหม่ครับ ให้เบิ่งเทิงฉบับจริงที่แม่ FC ส่งมาให้ แล้วก็ฉบับที่ผมเคยตาม แล้วก็เขียนลงนะครับ เอา ท้ายคลิปนี้ครับ ก็บ่มีหยังหลายครับผม ก็ขอบคุณแม่ FC ใจดี แล้วก็แอดแสงเดือนครับ ที่นำข้อมูลแนวทางตัวเลข 10 หน่วยบน แอดแสงเดือน 1569 งวดใหม่ งวดเก่า 0249 เข้า 9 ตรงๆ 9 หลัก 10 นี่แหละครับผม ท้ายคลิปนี้ครับ อวยพรให้ทุกท่านให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงครับ มั่นหมานนำกัน เดินทางไปไสมาไสแคล้วคลาดปลอดภัยครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ